สวัสดีครับพบกับปอดีพรรณรัตน์1999 อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ที่ดีพรรณรัตน์1999 สาขารามคำแหงบนถนนรามคำแหงปากซอยรามคำแหง 164 นะติดกับปั๊มพีทีและปั๊มบางจากเลยจะมีสะพานเงินสะพานทองตั้งอยู่หน้าเต็นท์เลย นะครับพูดเรื่องจริงนะก็ไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลอะไรนะหรือว่ามีงานอะไรนะประจำปี นะ ผมบอกได้เลยว่าผู้คนเนี่ยเดินผ่านหน้าเต็นท์เนี่ยเป็นจำนวนมากนะเดินเบียดเสียดกันเนี่ยเกือบตกสะพานก็มีนะอันนี้พูดเล่นนะอ่ะก็สำหรับในช่วงเดือนธันวาคมนะ 2568 นะก็จะเข้าสู่นะครับ ปี 2569 แล้วนะครับใครที่กำลังมองหาของขวัญ วันปีใหม่ให้กับตัวเองนะหรือว่าให้สามีนะให้ภรรยานะให้คุณพ่อคุณแม่นะหรือว่าให้ลูกนะผมบอกได้เลยว่าวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาให้นะสิ่งดีๆมาให้เลยนะผมบอกได้เลยว่าได้ทั้งแฮชแบ็ก5ประตูได้ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลได้ทั้งปีใหม่ได้ทั้งความสดได้ทั้งมือเดียวโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือพร้อมหมดเลย นะ ปีใหม่ปีนี้นะผมบอกได้เลยว่าอยากจะให้สิ่งดีๆกับคุณลูกค้ามากๆนะอยากดูหรือยังอยากฟังหรือยังไปดูนะกับ Mazda Cx- 5 นะตัวนี้เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซล Skyactiv นะครับมาพร้อมปี 2018 โฉมหน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยเซ็นเซอร์รอบคันมาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ปรับขึ้นลงได้ยัน 5 ระดับเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ daylight นะได้ดูสวยงามไฟตัดหมอกนะเล็กๆเรียวๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเหลี่ยมสันทรงเนี่ยตรงเป๊ะได้สวยมากและที่สำคัญเนี่ยมาดูที่กระจังหน้าเลยนะทรงกระจังหน้าเนี่ยมาพร้อมโลโก้มาสด้าใหญ่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัวรถนี่ได้เป็นสีขาวมุกนะลงตัวมากเลยนะสำหรับตัวนี้ นะและที่สำคัญเนี่ยมาพร้อมขอบคิ้วเนี่ยรอบคันเลยนะได้ดูสวยได้ตัดกับตัวรถมากนะครับมาพร้อมแม็กอลลอยเดิมนะตรงรุ่นเลยนะแม็กขอบ 19 นะครับติดรถเลยนะอ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะขอบ ไฟเลี้ยวเนี่ยเรียวๆเลยนะเหมือนกับเล็บเลยนะเหมือนกับเล็บเขี้ยวเสือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกันศาสตร์นะติดให้แล้วนะซ้ายขวาหน้าหลังนะครับตัวนี้เป็นตัว keyless นะในตัวเลยแล้วก็เป็น Engine Start Stop ในตัวเลย นะครับช่องไฟเหลี่ยมสันทรงนี่ตรงเป๊ะเลยได้สวยเลยนะลูกค้านะสำหรับตัวนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะสีสักหยดเนี่ยป๋อไม่เคยแตะไม่เคยทำเลยมาแบบไหนมาแบบนั้นเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยของเราเนี่ยมีการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำเนี่ยเป็นที่เรียบร้อย ยิ่งตัวนี้นะผมต้องบอกได้เลยผมการันตีให้เลยว่าเครื่องช่วงล่างเกียร์เนี่ยเนียบเลยนะเนียบเลยที่สำคัญนี่ผมติดครีบฉลามให้ไว้ให้ด้วยนะเป็นเสาอากาศนะให้ลูกค้าเลยนะ อ่ะมาดูข้างหลังเลย Skyactiv นะนี่ให้ดูอยู่ครบเลยแล้วก็ CX-5 AWD นะอยู่ครบไม่เคยแกะเลยและที่สำคัญเนี่ยโครเมียมเนี่ยตรงชายเนี่ยชายหลังเนี่ยนะครับได้คำว่า CX-5 เนี่ยได้สวยมากนะตรงนี้อ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะ ฝั่งทางนี้เหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นขอบคิ้วนะรอบคันเลยได้สวยเลยไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็ตัวฝาครอบเนี่ยได้เป็นโครเมียมคำว่า CX-5 เนี่ยลงตัวมากๆนะอ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะ เหลี่ยมสันทรงฝั่งนี้นะไม่ว่าจะเป็นคิ้วรางน้ำกันทรงกันศาสตร์นะสวยกิ๊บเลยลูกค้าเอาเป็นว่าเติมน้ำมันอย่างเดียวนะคันนี้ผมบอกได้เลย นะ ก็เดี๋ยวมาดูที่ภายในเลยนะภายในเนี่ยแผงประตูฝั่งเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยหนังเนี่ยยังตึงๆอยู่เลยแล้วก็ครอบลายไม้ไม่มีถลอกตัดด้วยคิ้วโครเมียมเนี่ยได้สวยได้ลงตัวเลยชายบันไดนะมีคำว่า CX-5 เนี่ยสะท้อนแสงให้ด้วยได้สวยเลยเบาะ ไฟฟ้าใช้งานได้ปกติปีกซ้ายขวานะไม่มีล้มโหมดเมนูโหมดปรับเสียงเกียร์ออโต้นะโหมด iSport นะระบบเบรกไฟฟ้านะมีครบฟังก์ชันแน่นๆเลยนะครับมาพร้อมระบบแอร์ออโต้ จอ navigator นะเดิมโรงงานคอนโซลเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยและที่สำคัญนี่ book service มีให้ครบเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะสำหรับคันนี้อ่ะมาดูที่ด้านหลังกันต่อมานะครับเอาเป็นว่าออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยดีกว่า นะออกรถเนี่ยไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะลูกค้าทำไมถึงไม่ต้องใช้เงินนะผมจัดสิ่งดีๆให้เลยนะสำหรับปีใหม่นะไม่ว่าจะเป็นค่าจัดไม่ต้องค่าโอนไม่ต้องค่าดำเนินการไม่ต้องผมดูแลหลังการขายให้ลูกค้าอีกต่างหากนะอ่ะนี่แผงประตูฝั่งนี้นะ ไม่มีริ้วรอยเลยหนังนี่ยังตึงๆเป๊ะอยู่เลยนะไม่มีถลอกเลยลายไม้ครอบโครเมียมไม่มีถลอกเลย นะภายในเนี่ยได้ความกว้างเลยนะแล้วได้เป็นโทนสีดำนะมาพร้อมพรมเนี่ยได้เป็นพรม VIP แล้ว ดูเบาะหลังดิ ตึงๆเลยนะไม่ค่อยได้นั่งไม่ค่อยได้หย่อนตูดเลยอ่ะเดี๋ยวผมให้ พี่เขาแหงนไปที่แผงเพดานแผงเพดานเนี่ยไม่มีรอยคราบนิ้วมือเลยนะครับโอ้โหแบบ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าเป็นผู้ชายนะต้องลากเสียงยาวๆว่าหล่อมากแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะต้องลากเสียงยาวๆว่าสวยมากนะคันนี้นะต้องบอกเลยลูกค้ามาดูตัวจริงครับนะมาดูตัวจริงเดี๋ยวจะหาว่าป๋อขี้โม้นะมาดูตัวจริงดีกว่านะผมบอกได้เลยว่าหนีไม่ออกนะ ให้ดูด้านหลังเลยนะครับสภาพด้านหลังนี่ได้ความกว้างเลยนะสามารถวางกระเป๋าเนี่ยเดินทางเนี่ยได้ทั้ง4ใบเลยแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถปรับพับนอนได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวดึงนะเหมือนแบบว่ากันแดดส่องเข้ามาอะไรเข้ามาได้หมดเลยนะดู นะครับแล้วก็เบาะหลังเนี่ยปรับได้2ระดับเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่นะ ติดรถเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดึงนะยังใหม่ๆอยู่เลยนะโอ้โหแบบเขาไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะส่วนมากนะแกจะนั่งแต่รถไฟฟ้านะ BTS นะไปทำงาน นะอ่ะมาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะแผงประตูฝั่งทางนี้ก็ไม่มีริ้วรอยเลยครอบลายไม้ไม่ถลอกเลยแล้วก็โครเมียมเนี่ยไม่ถลอกเลยนะแล้วก็ดูภายในฝั่งนี้ได้สวยเลย นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่ฝั่งคนขับกันบ้าง นะ มาดูที่ทางด้านฝั่งคนขับเลยนะแผงประตูเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยเหมือนกันเลยนะครอบลายไม้ไม่มีถลอกโครเมียมไม่มีถลอกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เซ็นทรัลล็อกในตัว พับกระจกไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้านะครับตัวล็อกกระจกนะ กระจกคนขับออโต้แล้วก็อีก3บานนะขึ้นลงปกติ นะครับตัวนี้มีทั้งหมดนะฟังก์ชันนะไม่ว่าจะเป็นตัวควบคุมเลนนะตัวแจ้งเตือนการชนนะครับเบรกอัตโนมัตินะแล้วก็ตัว iSport นะแล้วก็ SET นะครับแล้วก็ TCS นะแล้วก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะ cruise control นี่ในตัวเลยนะครับนะให้ดูเลยเรือนไมล์เนี่ยใสกิ๊งเลยแล้วก็มาดูที่ทางด้านเบาะกันบ้างนะเบาะเนี่ย ได้เป็นเบาะไฟฟ้าเลยแล้วก็มีตัวเมมเนี่ยให้ด้วยนะครับปีกซ้ายขวาเนี่ยไม่มีล้มเลย นะก็เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะมาดูห้องเครื่อง 2.2 กันเลย นะผมบอกได้เลยว่าโคตรประหยัดนะพี่ประมาณ 19 โลลิตรได้ นะ19 กิโลต่อลิตรได้เลยนะคันนี้นะผมบอกได้เลยวิ่งภูเก็ตเชียงใหม่อะบอกได้เลยเติมน้ำมันแค่ไม่กี่บาท นะเติมน้ำมันแค่ไม่กี่บาทนะ ห้องเครื่องเนี่ยมาแห้งๆเลยนะครับผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยคือมาแบบนี้เลยพี่ดูพลาสติกดิดำปิดเลยพี่ดำปิดเลยนะอันนี้ผมไม่ได้ลงน้ำยานะ ของลงของเหลวนะเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว อย่างที่ผมย้ำเลยว่าเอาไปเติมน้ำมันใช้งานอย่างเดียวพี่ดูแผงเพดานแผงกันความร้อนดิดูไม่มียุ่ยเลยนะมกนะอยู่ครบเลยเม็ดองเม็ดอาร์คนะดูดิคมกิ๊บเลยนะก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ นะครับผมฝากไว้ด้วย นะและที่สำคัญนะช่วงปีใหม่ปีนี้นะผมอยากให้สิ่งดีๆไปใช้จริงๆนะแล้วก็ขับขี่ปลอดภัยด้วยนะไม่ต้องไป แซงซ้ายแซงขวานะครับขับขี่โดยระมัดระวังนะเวลาไปกับครอบครัวนะอย่าไปใจร้อนนะต้องใจเย็นๆสนใจเนี่ยโทรได้เลยที่เบอร์ 081-519-8985 ลุงสุพรรณ 081-314-2568 ป้าอมรรัตน์ inbox เข้ามา @dpr1999 วันนี้ป๋อขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ